นี่ไงวิดวิวสาวก็มา สาวลาดนะครับลาดพัด ก็อย่าลืมครับมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังนะครับอยู่อุดรเราต้องระมัดระวังตัวเองนะครับผม ช่วงนี้โจรเยอะนะครับ โหยรถอะไรมานั่น โหยเซเลบ โคเรียนะครับดูรถเขาครับ อย่างหล่อครับท่านผู้ชมอยากวัดกับนินจา300อะครับ คาบูผมไม่ดีเฉยๆถ้าผมคาบูดีนี่โอ้ย เกียร์3ผมยังรออยู่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมก็สวัสดีทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปารุษ ICU สุดหล่อเหมือนเดิมครับผมสำหรับวันนี้นะครับจะเอาบักจูดนะครับไป run-in เข้าเมืองอุดรนะครับชมเมืองอุดรนิดนึงนะครับแล้วก็ไปจ่ายบิลโทรศัพท์ให้น้องนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปขี่รถเล่นกันนะครับแต่ผมเสียวมากเลยนะครับเพราะว่ามันเตี้ยมากนะครับท่านผู้ชม เตี้ยจริงๆครับไม่ได้เตี้ยแบบธรรมดาเตี้ยมากๆเลย เราก็ขี่ระมัดระวังนะครับผม และอีกอย่างตอนนี้เกียร์เข้าโคตรยากเลยช่างต้นไม่รู้ทำอะไรให้นี่เปิด เมื่อกี้ผมเติม2ทีนะครับผสมถังลงไป ประมาณ 13-14 ฝานะครับเติมน้ำมันมา100 บาทนะครับเมื่อวาน น่าจะไม่หมดนะขี่จากนี้ไปในเมืองก็ประมาณ10 กว่ากิโลนะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปแว้นกันเลยนะคาบูตอนนี้คาบูผมมันขับเร็วไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนคาบูตอนนี้กำลังรออะไหล่อยู่นะครับ เดี๋ยว คาบูได้มาวันไหนผมจะซิ่งวันนั้นแหละตอนนี้ผมเสียวท่อมากอะท่อเตี้ยมาก โอเคท่านผู้ชมเราจะไปกันเลยก็สวัสดีนะครับสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามาติดตามช่องปารุษ ICU ด้วยกันแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับคนที่เข้ามาชมใหม่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยกันแล้วกันนะครับเสียวมากเลยนะครับแต่ผมรู้สึกว่า มันขี่ดีกว่าเดิมนะโหลดมาแล้วทรงได้แล้วก็ขี่ก็แบบโอเคกว่าเดิมครับท่านผู้ชมโช้คนี้คือแบบสุดมากนะครับท่านผู้ชม โช้ครถผมแบบ อยู่ประมาณแค่นี้นะมั้ง สุดนิดเดียวครับเวลาตกหลุมคือตึกๆเลยนะครับผมกระแทกเลยครับเนี่ย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปกันเลยครับเราไปเจอกันในเมืองเนาะเดี๋ยวจะตัดภาพไปที่แบบ time warp กันเลยครับไป
ขนมช็อกโกแลต ขับรถไปแล้วเหรอ ขับรถไปแล้วเหรอ
ตอนนี้ผมก็ อยู่ สี่แยกตลาดหนองบัวนะครับครับผู้ชมเมื่อกี้ขี่มานะครับบิดไม่ได้เลยคาบูลูกนี้นะครับบิดไม่ขึ้นนะครับขี่มาอยู่ประมาณ 70-80 นะครับเมื่อกี้มันจะแบบ บิดหมดปอกแล้วนะครับรถแต่ อยู่เลยก็ตามความเรียกร้องนะครับของ FC นะครับบอกว่าอยากให้ผมนะครับขับรถนะครับพาเที่ยวเมืองอุดรนะครับแต่วันนี้ก็อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวทุกที่ของในอุดรนะครับเดี๋ยวจะไปผมจะไปจ่ายเงินนะครับไอเน็ตโทรศัพท์ให้น้องนะครับอยู่ที่แถวทุ่งศรีเมืองนะครับนี่ไงวิดวิวสาวก็มา สาวลาดนะครับลาดพัด โอเคท่านผู้ชมไปกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ผ่านตลาดหนองบัวนะครับเนี่ยครับซ้ายมือนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น ยูดีนะครับแมคโดนัลล์นะครับถ้าเลี้ยวขวาเข้าไปก็จะเป็นยูดีทาวน์นะครับผมวันนี้วันเสาร์ด้วยนะครับสาวก็เยอะนิดนึงนะครับเมืองอุดรนะครับสาวๆน่ารักทุกคนนะครับ รถก็เริ่มเยอะนะครับข้ามมาอุดรนี่รถติดนะครับรถเยอะนะครับนี่ครับตรงนี้ก็ยูดีทาวน์นะครับเลี้ยวขวาเข้าไปนี่ก็ยูดีทาวน์นะครับ แล้วก็ไฟแดงหน้านะครับถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับสาวๆเยอะแน่นอนนะครับไฮเทคครับผมขวามือครับเจริญโฮเทลครับตรงนี้ก็เยลโลเบิร์ดนะครับผม โอ้มาแนะนำสถานที่โดยเฉพาะเลยเนาะวันนี้เนาะ ส่วนไฟแดงข้างหน้านะครับตรงนี้นะครับที่จะถึงนี้ก็ถ้าเลี้ยวขวาไปก็ไปเซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีนะครับผม จุดตรงนี้ก็เป็นจุดศูนย์รวมสาวๆอีกเช่นกันนะครับผม เยอะจริงๆนะครับในอุดรเนาะ โอ้ย เวฟตัวแรงนะครับเวฟพันนะครับ แซงเวฟพันดูสิ แซงมาแล้วครับแซงเวฟพันได้ครับท่านผู้ชมรถผมแรงแม่ครับ ตรงนี้ก็ตลาดไทยอีสานนะครับเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นห้าแยกน้ำพุนะครับผม ห้าแยกน้ำพุห้าแยกใหญ่นะตรงนี้ ไป พี่แก๊ปก็จะเยอะนะครับในอุดรนะครับเยอะมากครับเหมือนผมก็ขับเหมือนกันนะครับแต่ช่วงนี้ก็หยุดไปนะครับผม เพราะว่ามันหนาวมันสั่นนะ <laughs> ไม่อยากขับเท่าไหร่นะช่วงนี้นะ แล้วก็ร้านนี้ครับ ศรีวิไลนะครับผมอ๋อ ขวาตรงซ้ายมือผมเลยนะครับศรีวิไลอะไรแต่งนะครับครบวงจรนะครับของมอไซค์กันแล้วกันนะครับ ผมแล้วเสียวๆนะครับเมื่อกี้นะครับ หลุมเนี่ยโอ้ผมกลัวท่อผมนะครับบุบนะครับมันเป็นท่อไทเทที่ผมรักที่สุดในโลกเลยนะครับ ใกล้จะถึงละใกล้จะถึงทุ่งศรีเมืองแล้วนะครับตอนนี้ อยู่อุดรก็มองซ้ายมองขวาด้วยกันแล้วกันนะครับเพราะว่ากลัวโดนแทงคอท่านผู้ชม นี่มีสาวยิ้มให้ด้วยเขายิ้มหรือว่าเขาดูดไป <laughs> น้ำหวานหรือเปล่าไม่รู้ ไฟแดงเยอะมากนะท่านผู้ชมเส้นนี้ ติดเกือบทุกไฟแดงอะครับป้ายเขียวแล้วครับ โอ้ยสกูปี้ไอตัวแรงก็มา เดี๋ยวรอคาบูผมมานี่ผมจะไปแซดให้ดูนะผู้ชมซัดประมาณสัก220 GPS อะไรประมาณนี้เนาะ โอเคแยกขวาแยกหน้าเราเลี้ยวขวานะท่านผู้ชมไปทุ่งศรีเมืองนะครับเพราะว่า ศูนย์โทรศัพท์อยู่ตรงหน้าทุ่งศรีเมืองนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ โชคนี่แบบ <laughs> คือสุดๆจริงๆนะครับเวลาตกหลุมก็ตึกตึก สะเทือนขึ้นมาถึงนี่ครับหัวไหล่ผมเลย ครับซ้ายมือของผมครับทุ่งศรีเมืองนะครับ ตรงนี้นะครับผมนี่ซ้ายมือผมเลยครับ และแล้วเราก็มาถึงนะครับจุดที่ผมจะมาจ่ายตังค์นะครับผู้ชมนะไม่รู้เขาปิดแล้วหรือยังนะครับโอเคผมมาถึงแล้วครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมไปทำธุระก่อนนะครับสักครู่เดี๋ยวผมจะ กลับมาถ่ายให้ตอนที่ผมกลับนะครับกลับบ้านแล้วก็แล้วกันนะครับ ดูว่าท่อมันต่ำมากจริงๆนะท่านผู้ชมนะผมก็เสียวจริงๆเลยโอเคเดี๋ยวทิ้งบักจูดไว้นี่ คันเดียวเดี๋ยวผมเข้าไปทำธุระข้างในก่อนนะครับเราเจอกันขากลับนะท่านผู้ชมนะโอเคครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะ
T minus 50 seconds.
ก็โอเคครับท่านผู้ชมผมก็เข้าไปจ่ายนะครับบิลของโทรศัพท์ของน้องเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ จะกลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวทางกลับเดี๋ยวผมจะกลับทางเดิมดีกว่าเนาะ เดี๋ยวทางเดิมแต่ว่าจะไปทาง เส้นโรงเรียนอพเนาะ โอเคท่านผู้ชม กลับบ้านกันกลับบ้านกัน เดี๋ยวผมจะกลับอีกทางหนึ่งนะครับ กลับทางเส้นโรงเรียนอพเนาะ เลี้ยวซ้ายไฟเขียวก็เลี้ยวซ้ายไฟแดงล่ะไฟแดงก็เลี้ยวซ้ายก็จะไปอีกนะ พูดอะไรวะเนี่ย เริ่มคุยกับตัวเองไม่ค่อยรู้เรื่องนะทุกวันนี้ แต่คุยกับคนอื่นรู้เรื่องอยู่นะครับ ข้างหน้าผมนี่ก็เป็นอุดรพิทยานุกูลนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยมาเรียนหรอกครับ <laughs> แต่ผมก็พอจะรู้บ้างเนาะ โอเคท่านผู้ชมไป แล้วตอนเย็นนี้นะครับก็มีนัดเตะฟุตซอลนะครับกับน้องๆนะครับมาจากโรงเรียนพิชยบัณฑิตนะครับน้องเจษนะครับพาเพื่อนๆมาเที่ยวอุดรนะครับ ก็เลยนัดกันเตะกันสักหน่อยนะครับ ส่วนฝั่งขวามือนะครับโซนทางโน้นก็เรือนจำอุดรนะครับผม ใครอยากมาไหมใครอยากเข้าไปอยู่ไหมครับ <coughs> ข้างหน้าผมเลยครับ อย่ามาเลยนะครับเข้ามาแล้วมันออกยากนะ <coughs> ก็อย่าลืมครับมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังนะครับอยู่อุดรเราต้องระมัดระวังตัวเองนะครับผม ช่วงนี้โจรเยอะนะครับ โอเคท่านผู้ชมเขียวละไป นี่เลยครับเรือนจำนะครับผมฝั่งขวาเลยก็มีสาวๆนะครับยืนอยู่หนึ่งคนใส่แว่นอีกต่างหากนะ มองตัวเองผ่านกระจกทำไมหล่ออย่างเลยวันนี้ อย่างหล่อครับ สำหรับฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นนะครับสภ.เมืองอุดรนะครับผม แล้วก็กองบังคับการสืบสวนนะครับอยู่ซ้ายมือเลยนะครับผม ก็ไปถึงโรงเรียนหมากแข้งนะครับอยู่ตรงขวานี่ครับไฟแดงข้างหน้าขวามือนะครับ อันนี้ก็ไปรษณีย์ครับผมไปรษณีย์ย่อยนะครับไปรษณีย์ใหญ่อยู่ทางนู้นแหละครับที่ผมไปจ่ายบิลโทรศัพท์มาเมื่อกี้เนาะนี่นะครับหมากแข้งครับเลี้ยวขวาเลยนะครับผม ส่วนด้านหน้านี้เลยนะครับกรมหลวงประจักษ์นะครับเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับอีกที่หนึ่งของจังหวัดอุดรนะครับไหว้มาไหว้นะครับขอพรได้นะครับผมขออนุญาตนะครับแซงขวาขึ้นมานะครับ โหยรถอะไรมานั่น โหยเซเลบ โคเรียนะครับดูรถเขาครับ อย่างหล่อครับท่านผู้ชมมีแต่คนมองอะครับก็คนหล่อครับผม รถสวยอะครับผม อยู่ด้านหลังผมนะครับมีนินจาด้วยนะครับผม ไปแล้วครับโอ้ นอนนอนนอน <coughs> ถ้าคาบูผมดีนะผมไม่กลัวผมบอกเลย อันนี้ผมแบบอยากขับมาโชว์รถสวยๆในเมืองนี้ครับผมไม่ได้อยากแบบมาขับแรงอะครับผมแบบมาโชว์ความสวยของรถของผมนะครับ ตรงนี้ก็รางรถไฟนะท่านผู้ชมนะโอ้โหสวยจังเลยอะเมืองอุดรนะครับ ขอเลี้ยวตรงนี้นะครับท่านผู้ชม มันจะเลี้ยววิดไหมนี่โอ้วิดเฉยเลยอะ เขาก็มากับผมเหมือนกัน <coughs> โอ้ย ทำไมต้องเป็นไอตอนนี้ด้วยนี่ อยากวัดกับKR 150หรือเปล่าครับแม่งโมชิบหายแม่งรถตัวเองวิ่งได้อยู่90 80 90เสียดายเนาะคาบูไม่ดีอยากวัดกับ นินจา300อะครับ คาบูผมไม่ดีเฉยๆถ้าผมคาบูดีนี่โอ้ย เกียร์3ผมยังรออยู่ครับ ล้อหน้ายังไม่แตะพื้นนะท่านผู้ชม แรงมากอะรถผมเอาจะบอกให้แต่วันนี้ผมมาแบบหล่อๆไงขี่แบบสวยๆไงหล่อๆไง ไม่เอาแรงครับผม ก็โอเคก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับตอนนี้ผมจะ เลี้ยวเข้าซอยในหมู่บ้านแล้วก็แล้วกันนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าบ้านแล้วนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คนที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมครับกดติดตามนะครับ กด subscribe ให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็กดติดตามไว้กดกระดิ่งสั่นไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปผมจนจบก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ